โอ้จามให้จังไดก่อนลูก
ไหน อะ
อุ๊ยเอลีน่า เอาอิหยังติดหน้าเจ้าของน่ะลูกฮะ <laughs> สวัสดีค่ะมากก่อนเลิกเรียนมาแล้ว น้องเอลีน่าเลิกเรียนมาแล้วต้องสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะอ่ะสวยแล้วลูกหนูเอาอะไรมาติดแก้มติดจมูกอะฮะ เอลีน่าเอาอะไรมาติดแก้มติดจมูก ใครสวยยกมือขึ้น <laughs> เอลีน่าอยู่ไหนเอลีน่าอยู่ไหนอยู่นี่จ้ะ นี่แม่ เอลีน่าอยู่ไหนเอลีน่าอยู่ไหนอยู่นี่ อันนั้นมันชีโพ เอลีน่าเขียนอะไรลูก
ยาพายลาพาย
อืม